ทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋ อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยแต่จริงๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วงแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยคือจริงๆก็หายเหนื่อยครับผม
ภูมิใจขนาดไหนกับความสำเร็จในครั้งนี้คะพี่ขา
วันกับตีห้าเลย
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่เราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา
ค่ะ
support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจในแฟนมีตมากขนาดนี้ด้วยครับ
แต่อย่างบิวกิ้นร้องไห้หนักแบบว่าดีใจกับเรา
เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้อง
เขาซึ้งใจ
เขาดีใจกับเรา แย่งซีนเหรอ
เขาซึ้งใจฮะ
แย่งซีนเหรอลองแย่งซีนเหรอ
ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริงๆก็นั่นแหละครับก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้วถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มีแฟนมีตของตัวเองเขาคงภูมิใจในตัวพีครับ
เออ ตกใจไหมเขาร้องไห้หนัก
ตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดุเลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้ป้าอย่างเงี้ย
หลังเวทีได้คุยกันไหมพี่ว่าแบบร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริงๆก็เราก็รู้อยู่แล้วจริงๆแบบเหมือนเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ เธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามอีกแล้วก็ร้องไห้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนประทับใจโม
หลังเวทีมีซับน้ำตาให้กันไหมคะ
ไม่มีซับน้ำตาเขาก็มีซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้างครับ
พอคนเห็น moment การทำงานคู่กันอย่างนี้คิดถึงแล้วค่ะแบบว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมกันอีก
อุ้ยก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทั้งกินด้วยที่ก็มีโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่เราจะทำได้เราทำแน่นอนครับ
part โชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอ่ะ part โชว์ของบิวกิ้น
part โชว์กับบิวกินเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกินไม่ได้เลือกเลย
ทุกเพลงเลยเหรอ
อย่างเพลงนั้นมีความหมายกับเราสองคนยังไง
ทำไม
เพลงที่ไปร้องใช่ไหมครับ
แล้ว
คือจริงๆเพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่พีได้ร้องเพลงด้วยคือวันนั้นเป็นงาน LINE TV Award ครับผมแล้วก็ได้ไปร้องเพลง
ค่ะ
เพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็น Paragon Hall อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้เราคิดถึงซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดปัจจุบันด้วยครับผม
ค่ะ
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเพลงที่พี่ว่าพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ
ค่ะ
part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอซีนที่หลายคนอิจฉาคือซีนน้องนิมหมาก
ที่มา
พี่หมาก
เออ
เขาหอมหนูเองนะ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะครับ
หนูชี้แก้มอยู่นะ
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็ไม่นี่ไงเออ
เขินแรงอยู่นะเขินแรงอยู่นะ
ไม่จริงๆวันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันหนูบอกว่า
เออ
ถ้าหนูชนะ พี่หอมหนูนะแต่ถ้าหนูแพ้อะหนูหอมพี่เออตกลงกันแล้ว
จังหวะที่พี่หมากหอมปุ๊บแล้วหนูลงมาเขินนี่เขินจริงไหมลูกหรือว่าเป็นยังไง
การแสดง
พีพีการละครอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
การแสดงหนูไม่เขิน
แฟนๆแซวว่าปาดหน้าเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ไปเลย
อุ้ยไม่กล้าหรอกพี่
ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอรี่หน่อยไหมคะ
เขาก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะจะมาร้องเพลงให้เขา
เขาจะชวนหรือเปล่า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้างอะลูก
โหดีใจครับดีใจก็จริงๆพี่หมากเราคือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
อยากได้พี่หมากมาเล่น MV ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็นแฟนมีตเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออติดต่อพี่หมากไปดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วพี่หมากเขาก็น่ารักมากก็มาให้ครับผม
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็พี่ไมค์ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาต้องหลายรอบแล้วว่าเออพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หมากไหมพีพีหมากไหมอเล็ก
หมากไมค์อเล็ก
ไม้อเล็กมีใครอีกไหมคะลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉาแล้วลูก
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
รออยู่เหรอ
อันนี้คือท้าทามเลย
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอนะ
คือตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
มันเป็นเรื่องงานพี่มันเป็นการแสด
เรียกว่างานล้วน
ง งานล้วนๆอินเนอร์จริงหนูก็แบบพี่ชาย
inner จริงอะ inner
ๆอ่ะเรื่องหนึ่งที่
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
ครับ บิวกินสัมภาษณ์เยอะจังเลยอ่ะ
เราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
เขาบอกว่าเราขาดเขาขาดเขาไม่ได้
อุ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่เขาขาดเราไม่ได้
จริง
พี่ก็ค่ะเอ้ย
เอ้ย
ยังไงเอ่ย
ยังไง
แคปช็อต
เวลาเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเราสองคนเติบโตมาด้วยกันแล้วเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้อะไร
เออ
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่บิวกินเขาพูดแหละครับผมว่าเราก็เติบโตมาด้วยกันตลอดเราก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ
ค่ะ
พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณเขาครับที่แบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดเขาไปเหมือนกัน
แต่ล่าสุดก็ถามหาคิวแล้วนะ
ถามคนนี้เลย พี่ยื่นไมค์ลอย
อ่ะบิวกิ้นบ่นแล้ว
มาขึ้นบนแล้วไม่เจอ
ผู้จัดการหนูอ่ะเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออคือเราก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
เราก็คิดถึงเขาเหมือนกันไม่งานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้วครับผมช่วงนี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยพยายามอัดงานให้แน่นขึ้นครับ
ต้องเร่งเคลียร์คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวหนึ่งนะ
อ่า
นัดกินข้าว
ลองได้
กินข้าวเอากินข้าว
เร็วๆนี้ soon
เออโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ